วันนี้มาหาจับปลามุมนาครับ น้องมอย แล้วก็น้องไม้ ไปดูที่วันนี้เราจะเจอปลามุมนากันไหมไปไปสำรวจกัน เดี๋ยวให้น้องมอยเดินฝั่งนี้ เดี๋ยวผมเดินอีกฝั่ง
เขาก็เคยรู้ว่าเขาจะตัดทิ้งเขาไม่เอา
ที่เราเห็นได้ตอนนี้คือมันมีทางหนูนะครับอันนู้นรูหนูฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้ก็มีรอยวิ่งครับรอยกัดข้าวเนี่ย รอยกัดข้าวอยู่รอยวิ่งถ้าเขาเกี่ยวข้าวปุ๊บอะตอนนี้มันอาจจะอยู่ในนานะครับแต่ถ้าเขาเกี่ยวข้าวปุ๊บอะเดี๋ยวมันจะมาขุดรูอยู่ข้างนอกครับเรามาดักได้ แล้วสาวเดินไปนู่นหมดแล้ว รอยหนูวิ่งเยอะเลยนะ เพราะข้าวแปลงนี้ไม่มีน้ำด้วย ที่ใส่ปลายไม่ได้มาได้หมอย พี่ปูนู่นนู่นกามันล่มเลย
อืมตัวโคตรใหญ่อะ
เนาะ เดี๋ยวต้องให้มันไอ้นี่หนีบดิมันขึ้นมาปะนี่นะ
มันหนีบแต่มันไม่ได้ใช้กรามใหญ่ดิบมันหนีบแล้วหนีบแล้ว เฮ้ยหลุด
เดี๋ยวเราเปิดเปิดเบ็ดเลยครับ
<laughs>
นี่ เปิดเบ็ดอย่างนี้เลย เกี่ยวมันขึ้นมานะครับ เอาไปไหนแต่ว่าตัวใหญ่ครับ เฮ้ยไปทะเลาะกับตัวเล็กใช่ไหมนะไปไปกัดขับกัดเขาเลยนะ เดี๋ยวแม่งมาเลย
นู่นนู่นข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเฮ้ยสี่ตัวเลย หนีแล้วหนีแล้ว เอาขับกัดกัน เฮ้ยไปช่อน เอาที่เพนเบ็ดเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ ไหนวะนะน้ำขุ่นเลย อ่ามันแย่งที่กันนะมันขับกัดกัน
ร้อย โอ้ย
ไม่ได้วะ ลงล่าง กัดกันทำอะไรวะ
ถ้ากระโดดข้ามไปจับมันกันแป๊บเดียวก็ได้นะ
เออ
ยังเยอะ
มันก็ จะหนีบ เฮ้ยหนีบหนีบหนีบมันสู้มันสู้ หนีบแล้วมันหนีบแล้ว
ทำอะไร
หูยังเยอะมั้ย
หนีบปะ
มันมันหนีบอยู่ มันมันขับกัดกันอยู่อ่ะมันขับหนีบกันอยู่
จะเอาตัวใหญ่ให้ได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มับ เฮ้ยไม่อยู่อีก เฮ้ย มันมีปลาช่อนนะ
เรียบร้อย อยู่เลย
เสด็จครับ
เรียบร้อย
นี่ครับ กล้ามยังใหญ่อ่ะ ปูนะอ่ะหลุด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  ยังไงไงไง
มีเต็มเลย
ไปแล้ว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  น่ากินนะครับ ปูนาครับ
อันนี้แย่นะ
มาหนีบ ป่ะเฮ้ยอะไรวะนะอ๋ออย่าคิดว่างู
ตกใจ
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างหน้ากันต่อครับ
พญานาค
นี่มันถ้ามันคุบแถวนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างหลังก็คุบเนาะ
ตัวใหญ่ด้านหลัง
มันมีโต่งมีอะไรเขาแทงมันเข้าเนี่ยนะครับ
น้ำใสด้วยนะ
เนาะ
ใช่
น้ำมาหาแทงไหมเนี่ย
อืม
กลางคืนถ้าเองอยากแทงเองเดินทำคลิปแทงเลยเลย
เดินทางเข้าไปใช่ไหม
ไปครับเดี๋ยวไปหาข้างหน้ากันต่อครับเผื่อมีที่จับปลากัน